โปรดให้คำแนะนำนะคะของคนที่มาเลือกไพ่นะคะว่า จะ มีเรื่องราวความรักอย่างไงแล้วก็มีอะไรที่ต้อง เสริมเพิ่มหรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับแก้นะคะหรือว่าใครกำลังจะมี คนที่เป็น คู่บุญบารมีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าหน้าไพ่จะออกยังไงแล้วครูไพ่ท่านจะเล่าอะไรอย่างงี้นะคะ มาดูกองหนึ่งกัน โอ้ กองหนึ่งนี้แบบความรักปวดหัวมากนะคะเขาเรียกว่ารักติดบ่วง ติดบ่วงแบบใดเดี๋ยวมาดูก่อนว่าบ่วงแบบไหน โอ้ อันนี้ก็ติดบ่วงอันนี้ก็ติดบ่วง ครูไพ่พรหมญาณโหดมากนะ มันเหมือนความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นยังไงอะโสดหรือว่าคบแล้ว เป็นคน อุ้ยอ่านไพ่ยากเลยอะ แป๊บนะคะเดี๋ยวขอครูบาอาจารย์ไพ่ก่อนอาจารย์อ่านไพ่ไม่ออก มันเป็นอย่างนี้เธอ มันเป็นคนที่แบบ เหมือนกับว่าคบหากันนะ แต่ว่า มันอยู่ในระหว่างการสร้างความสัมพันธ์ ยังตัดสินไม่ได้ว่าจะไปต่อหรือจะหยุดนะคะ ภาวะคือมันถูกกดดันน่ะ มันรักมันก็รักมันรักลุ่มหลงแต่มันความกดดันที่มีมันเยอะมาก แล้วมันทำให้ความสุขมันหายไปมันเกิดความรุ่มร้อนในใจนะคะ ขอคำแนะนำคนกลุ่มนี้ค่ะ ปรับไม่ยากคุณปรับที่ทัศนคติ สำหรับคนที่ คบกันคบหากันแล้วคนนึงอยากจะไปข้างหน้าอยากแต่งงานอยากเห็นความชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะและอีกคนนึงอยากที่จะแบบว่าขอใช้เวลาก่อน ขอเรียนรู้ก่อนหรือว่าขอเก็บเงินก่อน ขอดูนิสัยก่อนอย่างเงี้ย หันมาพูดคุยกันนะว่าอะไรคือสิ่งที่แต่ละคนน่ะมีความต้องการ คุณคบกันน่ะคุยกันเลยว่าจุดไหน ใครต้องการอะไรจุดไหนแต่ก็พูดคุยกันด้วยแบบสตินะ อย่าไปเอาความหึงหวงหรือว่าความเฉยชามาคุยกันนะคะมันจะไม่ได้จุดสมดุลนะ นี่ไง จริงๆเราไม่ใช่ไม่รักกันนะแต่มันเป็นเรื่องของปัญหาด้านการเงินด้วยอีกคนนึงอยากแต่งงานแต่อีกคนนึงอยากเก็บเงิน ค่อยๆคุยกันนะเพราะว่าคู่ของคุณมีความรักผสมอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุยกันแล้วมันไม่ลงตัว <laughs> ครูไพ่ท่านบอกว่าก็อารมณ์เย็นๆแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ ความรักของคุณมันจะต้องเริ่มต้นอย่างแข็งแรงช้าๆถึงจะประสบความสำเร็จในการครองคู่กัน คือเหมือนกับว่า ถ้าอีกฝั่งนึงหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขามองว่าฐานะมันเป็นเรื่องสำคัญ ในการที่จะมีคู่อย่างนี้เนาะที่จะคบหากันน่ะ ก็อยากให้ฟังความคิดเห็นของกันและกันเพราะว่ามันมีหลายคู่นะคะคุณที่คบกันแล้วแต่งงานกันแล้วเลิกลากันเพราะว่าเรื่องเงินทองหรือเรื่องอะไรเงี้ย มันก็เป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะถ้าอยาก มีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนอยู่กันเป็น ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรอย่างเงี้ย ก็ฟังกันและกันเริ่มต้นเรียนรู้ ฟังความคิดเห็นของกันและกันตั้งแต่วันนี้เวลาที่แต่งงานอยู่ด้วยกันไปอย่างเงี้ย จะได้อยู่กันยืดนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของคนกองที่1ในเรื่องความรักนะคะ มาดูความรักคนกองที่2โอ้โหพระเพลิง พระเพลิงนี่คืออาจารย์เลยว่า จริงๆแล้วพื้นฐานอาจารย์เป็นคนที่แบบใจร้อนมากๆเห็นพูดช้าๆอย่างนี้นี่คือถ้าสติตามไม่ทันนี่เอาเลยนะคะ <laughs> ดุมาก อ่ะมาดูเรื่องของความรักคนกองที่2โหอ่านไพ่ยังไงล่ะเนี่ย ช่วงนี้นี่ คุณจะได้เจอคู่แท้นะคะจากพรหมลิขิตของคุณนะเป็นคู่ที่จะมาส่งเสริมให้ เรื่องของการงานของคุณเรื่องของการเงิน เรื่องของกัลยาณมิตรหรือเรื่องของอะไรก็ตามในรอบๆตัวคุณดีขึ้นจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะ แบบว่า ถึงขั้นแต่งงานเลยนะ แต่ยังไม่ได้แต่งเร็วๆนี้หรอกค่ะเพราะว่าพระรามกับนางสีดาใช้เวลานานในการฝ่าฟันอุปสรรค เจอเนื้อคู่แต่เจออุปสรรคก่อนนะคะอุปสรรคอาจจะเป็นความแตกต่างในเรื่องของ หน้าที่การงานการเงินระยะทาง อายุ แต่ก็เป็นรักแท้นะเป็นรักที่ดีนะคะนี่คือสิ่งที่ครูไพ่เล่าให้ฟัง อยู่ในระหว่าง การสร้างให้เกิดความรักนะคะ อย่าไปกดดันกันนะ โอ้ บางคู่เป็นรักออนไลน์นะบางคนเป็นรักออนไลน์แล้วก็เขาเรียกอะไรอะบางคู่เป็นรักออนไลน์แล้วเป็นคน คนนึงเฉยแล้วคนนึง ขี้งอน มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นความกดดันให้อีกคนนึงเขามา support ความรู้สึกเราอย่างเงี้ยค่ะคือความรักที่ดีมันเริ่มจากการรักตัวเองนะคุณร้อนเว้ย ความรักที่ดีเริ่มจากการรักตัวเองก่อนนะถ้าสมมติว่าเรารักตัวเองเนี่ย แล้วทำตัวเองให้ดีในอนาคตใครจะมาอยู่ในชีวิตเราอ่ะเราก็เลือกได้ ก็ให้มันเป็นแบบนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็แนะนำว่าคนที่ถือกองที่สองนะ ไพ่พระเพลิงเนี่ยนะคุณ จะได้พบคู่จากพรหมลิขิตคุณแล้วแหละแต่ว่าก็ เริ่มจากการรักตัวเองก่อนนะแล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะคะ กองที่สามพูดถึงความรัก ความรักต้องเลือกกองนี้นี่มีช้อยมีตัวเลือกนะเนี่ยคุยหลายคน หรือไม่ก็ คุยแค่สองคนนี่แหละแต่ตัดสินใจเลือกไม่ได้สักที มีโอกาสเป็นคนที่แต่งงานแล้ว แล้วคิดว่าจะจบความสัมพันธ์ ไปเลือกอีกคนนึงดีไหม กองที่สามนะคิดอยู่50-50ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ไอ้ที่คบอยู่ก็เลิกยากเพราะว่ามันมีภาระหน้าที่ผูกพันกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาจจะมีลูกด้วยกันมีธุรกิจร่วมกัน หรือว่า คบกันมานานแล้วมันเหมือนเป็นความ ผูกพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ความรักมันหายไปแล้วความรักมันไปมีกับอีกคนนึงซึ่ง ความรักกับอีกคนนึงมัน ก็ทำให้รู้สึกดีนะแต่มันเหมือนเรายังไม่เห็นว่ามันจะไปได้ยังไงอ่ะ <laughs> มันจะจบกับคนนี้แล้วไปเริ่มกับคนนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหสภาวะการ เห็นใจมากๆบางที มันก็เป็นเรื่องที่ ห้ามกันไม่ได้นะคนเราอ่ะมาดูครูไพ่ท่านจะแนะนำยังไงนะคะสำหรับคนที่เลือกกองสามนะ อุ้ยขึ้นใบเดิม ขึ้นใบเดิมแล้วยังไงต่อ อ๋อ อ่ะโอเคขออีกใบหนึ่งค่ะโอเค ครูไพ่ท่านบอกว่าให้คุณพินิจพิจารณาดีๆนะ คนเราอ่ะ อยู่ด้วยกันน่ะ ไม่ว่าจะอยู่กัน นานแค่ไหน มันเป็นเรื่องของ บุญกรรมสัมพันธ์นะคะ ถ้าคนเราอยู่ด้วยกันแล้วบุญกรรมสัมพันธ์อ่ะมันกำลังจะจบลง ถึงแม้อยู่กันมานานแล้วมันก็จบได้นะคะ แล้วก็ แต่ถ้ายังมีบุญกรรมร่วมกันอยู่ที่ต้องชดใช้อ่ะมันก็จบกันไม่ได้ ถ้าครูไพ่ท่านแนะนำอ่ะท่านบอกว่าให้คุณ ลองคิดพิจารณา ด้วยความแบบสติปัญญาดูไม่ใช่เอาความลุ่มหลงมาคิดนะ ลองคิดดูว่าแต่ละอย่าง ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันจะเกื้อหนุนคุณไปทางด้านใด ถ้าสมมติว่าการอยู่กับคนปัจจุบันเนี่ยแล้วมันทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจ ปวดหัว บางคนถึงขั้นปสดเลยนะ ถ้ามันอย่างนั้นคุณก็ห่างออกมาก่อน ห่างออกมาก่อนอาจจะเป็นแยกห้องนอนห่างกันสักพักนั่นนี่นู่นแล้วก็ดูอีกทีนึงว่า มันดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ถ้ามันดีขึ้นโดยที่ ความสัมพันธ์ยังคงอยู่อะค่ะก็สามารถไปต่อได้ แต่ถ้าสมมติว่าแบบมันเขาเรียกว่าไงอะ มันไม่ดีขึ้นอะมันยังหงุดหงิดมันยังรู้สึกว่าฉันไม่อยากมีเธอในชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ ตัดสินใจจบซะแล้วก็ไปเลือกอีกคนนึงที่คุณรู้สึกโอเคอะนะคะอันนี้มันก็จะ มันทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเลือกง่ายขึ้น แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ คุณก็จะได้คู่ที่ บุญสัมพันธ์กับคุณอยู่ดีอะ ไม่ใช่ว่าได้คู่ที่คุณอยากได้นะสมมติคุณอยากได้คนใหม่แล้วบุญไม่สัมพันธ์กับเขาคุณก็ไม่ได้แต่ถ้าคุณอยากอยู่กับคนเก่า แล้วบุญไม่สัมพันธ์กับเขาคุณก็ต้องเลิกมันเป็นอย่างนั้นนะคะ อ้าวแล้วไพ่รักแท้ขึ้นแล้วขึ้นกับใครอ่ะอ๋อคนดูแรนดอมนะมันบอกไม่ได้หรอกว่าคนใหม่หรือคนเก่าเอาเป็นว่าพิจารณาจากที่ครูไพ่ท่าน guideline แล้วกันเนาะ แล้วคนที่คุณจะเลือกถัดจากเนี้ย ไม่ว่าจะเลือกอยู่คนกับคนเก่าหรือว่าเลือกคนใหม่ เขาจะเป็นคู่แท้ให้คุณนะ เฮ้ยมีแนวโน้มจะเป็นคนใหม่นะเนี่ยเพราะว่าเป็นภาวิษณุกรมคือการสร้างใหม่แล้วอะ ใจคุณนี่ไปทางคนใหม่เต็มสูบแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้จะไปยังไงก็วนมาอันเดิมอะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าบุญกรรมสัมพันธ์พรหมลิขิตจะทำงานแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะคะคุณจะมีทางออกเองนะไม่ต้องกังวลนะ เนี่ย ความรักเกิด อ่ะก็ขออวยพรขอให้คุณได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อกับคนที่คุณรู้สึก มีความสุขทั้งกายและใจแล้วกันค่ะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ถ้าคนนั้นเขา บุญสัมพันธ์ support ใจกันและกันดูแลกันและกันได้ ก็ขอให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ มาดูกองที่ 4กองที่ 4ช้ำรักหรือเปล่าเนี่ยกองที่ 4มีใครแอบรักเขาข้างเดียวหรือเปล่าเอ่ย รักใครเขาก็ไม่รักเรา เรารักเขาเขาก็รักอีกคนนึงคนเราชอบไม่เหมือนกันไง เราชอบเขาแต่เขาชอบคนอื่น อย่าไปซีเรียสมันก็ต้องมีคนชอบเราแหละเชื่อปะ ทำตัวให้สดใสไว้ เนี่ย หันมาดูแลตัวเองครูไพ่ท่านบอกใครอยู่ในสภาวะนี้นะไม่ต้องไปสนใจหรอก หันมาดูแลตัวเองนะคะแต่งตัวแต่งหน้าอาบน้ำ <laughs> ไม่ใช่สิแต่งตัวแต่งหน้าทำผมแต่งแบบให้มันดีๆอ่ะรักษาสุขภาพเปลี่ยนการกินออกไป meeting กับเพื่อนบ้างหาความสุขใส่ตัวบ้างปฏิบัติธรรมบ้างนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะนำพา เรื่องดีๆมาให้คุณอย่างน้อยนะความสุขมันเกิดกับคุณเมื่อคุณมีความสุขแล้ว มีความสุขแล้วยังไงมีความสุขแล้วมันจะมีคนมามอบความรักให้คุณแหละ ให้ดูนิดนึงนะเพราะว่า มันจะมีพลังงานถึงขั้นที่ว่าไปดึงดูดคนที่มีเจ้าของแล้วมาหลงรักคุณเลยนะ ถ้าคุณทำอย่างที่ครูไพ่ท่านบอกเนี่ยจะได้คนที่คลั่งรักมากหึงหวงคุณมาก <laughs> สปอยคุณด้วยเอาสิ โอเคถ้าใครที่ช้ำรักจับมาเจอหรือว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเอง ไม่เห็นมีความรักดีๆเข้ามาสักทีชอบใครใครก็ ไปชอบอีกคนอย่างเงี้ยหันมาดูแลตัวเองนะคะให้ความรักความเอาใจใส่กับตัวเองแล้วคุณจะดึงดูดความรัก เข้ามาไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่คลั่งรักคนที่ชอบคุณจริงๆ ก็แต่ก็ให้ระมัดระวังคนที่มีเจ้าของด้วยมีโอกาสจะดึงเข้ามาด้วยนะคะสำหรับคนกองที่ 4นะ กองที่ 5จ้า กองที่ 5พยาสุครีบไอ้คนกองนี้นี่รู้สึกว่าความรักนี่ฉันไม่ค่อยสนใจหรอก คำแต่งงาน ทุกวันนี้อยากมีความสัมพันธ์เดียวคือมีความสัมพันธ์กับเงินในบัญชีนะคะขอให้มีเงินในบัญชีเยอะๆก็พอแล้วส่วนเรื่องความรักช่างมันเถอะเพราะอะไรเพราะว่าเคยเจ็บช้ำมาก่อน คบกับคนมันเสียใจไงคบกับเงินมั่นคงกว่ามีความสุขมากกว่าคุณมองอย่างนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นจะแนะนำเรื่องความรักกับคนกองที่ 5ยังไงเอ่ยโอ้ คนกองที่ 5ไม่ต้องอะไรเยอะปฏิบัติธรรมไปเถอะค่ะ ปฏิบัติธรรม อุทิศบุญกุศลลุยงานไป ลุยงานลุยเงินลุยงานลุยอะไรต่างๆมันจะประสบความสำเร็จ เสียงผิดคีย์ลุยงานนะคะสร้างเงินแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เนี่ย คุณไม่ได้แยแสเรื่องความรักจริงๆนะเนี่ยคนกลุ่มนี้แต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อ รวยแล้ว มีตังค์ใช้แล้วเราก็ไม่ต้องมีใครมาช่วยใช้ตังค์เราก็ได้เนาะ <laughs> แล้วอย่างนี้จะมีเรื่องไหนที่แบบหิวใจแต่บางคนเขา มีตังดูแลปนเปื้อตัวเองมันก็คือการฮีลใจอย่างหนึ่งแล้วนะเนี่ย ไม่เห็นจะต้องมีความรักมาให้ปวดหัววุ่นวายเลยโอเคงั้นอาจารย์ยินดีด้วยนะกับคนกลุ่มนี้คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ดูแลตัวเอง หาเงินเองใช้เงินเอง ดูเรื่องประกันเรื่องอะไรไว้ดีๆเยอะๆนะแล้วก็อย่าไปแบบเขาเรียกอะไรไปใจอ่อนเยอะเพราะว่าคนโสดไงคนโสดญาติพี่น้อง หรือว่าคนรู้จักก็มักจะมาแบบยืมเงินอ่ะ หรือมาร้องขอให้เราช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยนู่นเพราะว่าเห็นเราไม่มีภาระอะไรเงี้ย ใจแข็งไว้คุณเอาเงินของคุณอะไปสร้างความสุขให้กับคุณ ไปเก็บไว้ยามเกษียณมั่งไปซื้อประกันไปสร้างความสุข อะไรแบบเนี้ยจะดีกว่านะคะ ครูไพ่ท่านแนะนำเนาะแล้วก็คนกองสุดท้ายนะ เลือกท้าวทศรถ ได้ไพ่ท้าวทศรถ ความรักของคนกลุ่มนี้ มีโอกาสจะเจอความรักแบบฟุกๆนะ เหมือนก็ไม่ได้ตั้งใจจะมีความรักหรอก เดินไปซื้อผักชีหน้าปากซอย มีคนปิ๊งซะงั้นเนี่ยเขาถึงได้บอกไง <laughs> คนมันจะมีแฟนอะเดินไปหน้าปากซอยก็มีแฟนแต่คนไม่มีแม่งเที่ยวรอบโลกก็ไม่มี ตลก <laughs> ทำไมหัวเราะสะใจขนาดนั้นอ้าวมาดูขอคำแนะนำเรื่องความรักของคนกลุ่มนี้ค่ะครูไพ่ ขำ อ้าว คือคนที่เข้ามาอย่างฟุกคุณก็ต้องพินิจพิจารณาด้วยนะ เพราะบางคนเข้ามาบางทีอะเดี๋ยวนี้พวกสแกมเมอร์มันเยอะนะ แบบ มา grooming ความรักมาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นสุดท้ายแม่งหลอกทั้งเพ หลอกลวงทั้งเพ ให้คุณทำบุญทำกุศลเยอะๆนะ บุญกุศลนะจะช่วยเหลือคุณให้รอดพ้นจากไอเนี่ยไอพวกสแกมเมอร์พวกที่แบบมาหลอกลวงให้รักมาหวังทรัพย์สินเงินทองมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มารักจริงนะคะ พวกนี้มันจะตัดทิ้งไปได้ ส่วนถ้าคนที่สวดมนต์ภาวนาทำบุญกุศลอุทิศบุญช่วยเหลือคนอื่นอะไรเยอะๆแบบนี้หรือเป็นลูกหลานพญานาคและอุทิศบุญให้กับวงตระกูลแบบไม่เรียกวงตระกูลดีเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าสายใยเหรอเรียกว่าองค์พญานาคที่เราเคารพถือ ท่านจะช่วยเหลือ เรื่องความรักด้วยนะจะดึงพรหมลิขิตมาให้โอ้เนี่ยคนเลือกท้าวทศรถได้ท้าวทศรถ จะเลือกคนที่เป็นพรหมลิขิตมาให้คนที่เกื้อหนุนจริงๆคนที่ให้เกิดความมั่นคง มาให้คุณนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มค่ะ อ้าว บางคนนี่เจอแล้วนะเจอความรักที่เป็นแบบ ความรักที่มันไม่โอเคแล้วนะแต่มันยังหลุดออกมาไม่ได้เว้ยมันยังมองไม่ออกว่าโดนหลอกอยู่ มาเดี๋ยวให้ครูไพ่แนะนำ ว่าจะดูยังไงให้สังเกตแบบไหนว่าตัวเองอยู่ในภาวะความรักที่ถูกหลอกลวงนะคะ คนบางคนเขาก็แบบนึกไม่ออกเนาะขอคำแนะนำค่ะสำหรับความรักที่ถูกหลอกลวงให้คำเตือนอย่างไรคะ ง่ายๆเลยคนมาหลอกก็คือหลอกอ่ะ ครูไพ่ท่านบอกว่า ถ้าคุณถูกหลอกอยู่ให้คุณสังเกตนะเขาจะไม่สม่ำเสมอกับคุณนะ เขาจะแบบว่าเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ร้ายเดี๋ยวเอาใจเดี๋ยวก็หาย เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ให้ความมั่นคงทางอารมณ์ทางจิตใจคุณไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ ขอดูพญายมราชเพิ่ม ชีวิตคุณจะเหมือนแบบ เหมือนถูกราหูอมอ่ะ <laughs> มันจะเศร้ามันจะไม่สดชื่นไม่แจ่มใสถ้าใครมีความรักแล้วทุกข์มากกว่าสุขอ่ะ สังเกตนะคุณน่าจะเจอความรักที่ไม่จริงใจแล้วแหละอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยอยู่ ลึกๆอ่ะ ท่านครูไพ่ท่านบอกว่าคุณรู้นะ แต่คุณก็เลือกที่จะหลอกตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้จากเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็เลยเลือกที่จะหลอกตัวเองอยู่ หรือไม่ก็ บางคนที่มีความสัมพันธ์กันไปแล้วแล้วแบบ มันเหมือนอาหารที่เราชอบกินอ่ะแล้วมันเป็นรสชาติที่อร่อยแล้วเราก็เลยหยุดกินไม่ได้อะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าไพ่นี้ขึ้นแปลว่าคู่ดีๆพรหมลิขิตของคุณรอทำงานอยู่นะ แต่คุณยังไม่ยอมเอาตัวเองหลุดออกจากสภาวะที่แบบ รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอะไรเงี้ย มันก็เลย คู่ดีๆของคุณก็เลยยังมาไม่ได้นะคะครูไพ่ท่านแนะนำว่า ให้ค่อยๆถอยออกมานะถ้าอยากได้สิ่งดีๆมันก็ต้องมีมือว่างๆในการรับสิ่งดีๆ ถ้าเอามือไปจับสิ่งไม่ดีแล้วสิ่งดีๆมันจะมาได้ยังไงเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะถ้าใครอยู่ในสภาวะรู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอ่ะ มันไม่ได้มีใครมีความสุขจากการถูก หลอกลวงหรือสวมเขาหรอกเอาจริงๆมันก็แค่แบบ ชั่วครั้งชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ความรู้สึกได้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะอยู่คนเดียวไม่ดีกว่า <laughs> โอเคอันนั้นเป็นความคิดของอาจารย์นะแต่ถ้าครูไพ่แนะนำท่านบอกว่าการที่เราจะได้รับสิ่งดีๆได้เนี่ยเราก็ต้องมีช่องว่างพื้นที่ว่างสำหรับการรับสิ่งดีๆ ถ้าเรายังจับสิ่งไม่ดีอยู่มัน สิ่งดีๆมันเข้ามาไม่ได้อะไรแบบนั้นนะคะก็ให้เป็นแนวนี้มากกว่าเนาะอ่ะ เรียบร้อย